สวัสดีครับ อยู่กับผมโฟกัสกับนิตัน วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Police เพชาม ได้สบัด แล้ว เรามาเริ่มเกมกันเลยสติ๊กกว่าสติ๊ก
หยิบถุงดำใต้นั้นน่ะมา
เฮ้ยซันจิหาย วู้ว้าวว้าว
โดยเกม ดูอยู่นี่สิ อ้าวเจ็บนิ้ว
ใครทำอะไรวะ
เปิดกราฟิตี้ กรุณาใส่หูฟัง
อารีอารี
ไม่ใส่ไหวเนาะไม่ใช่หูฟัง
นานจังผมไม่ใส่หูฟังหรอกครับท่านผู้ชม
ผมไม่มีหูฟังครับ
ใช่ผมไม่มีหูฟัง
แล้วใครจะใส่อะไรไก่เย่
ผมมีแต่หูฟัง
ผมมีแต่หูฟังกระต่าย
เป็นไรเนี่ยซันจิ ถ่ายคลิปอยู่ อุ้ยเรามาอยู่ที่โรงแรมแล้วอุ้ยใครไปยิงตรงนั้นนะ รอด้วย
ต้องดู ที่เก็บดู ก็ดูไป
ใส่เทปเลยไก่ เว
ของเลย ไม่ต้อง ดูแล้วค่ะก็รู้อ่ะ
ลิกเกอร์ลิกเกอร์ไก่
ประสบการณ์ที่ผมเล่นมาจากที่แล้วนะครับไม่ดูครับผมไม่ดูไปเลยดีกว่าไม่ใส่ไม่ใส่ละไอ้น้ำเงินน้ำเงินอะไรน่ะไม่ใส่ละ
ดิตั้งเขาเป็นอย่างนี้แหละเขาเป็นคนบลาลา
ใส่
เอ้ย โอ้จะจบแล้ว
วิ่งไวแล้ววิ่งไปถึงตรงนู้น
สนุก
ต้องคืนอ่ะ
อู้อู้
ไม่มีวีนี่ด้วยอ่ะ
Please don't fall out แก๊ปแพ็กเหรอ
ออกหลายรอบด้วย
อันนี้มันคือแก๊ปแพ็กตั้งอยู่ ยัวแก๊ปแพ็ก ว้าวเฮชาม
ติดเลยวะ
มา เปิดเดี๋ยวนี้ได้แล้ว เรียบร้อยนะฮะ
เฮ้ยขโมยเหรอ
อุ้ยไม่ตรงเป้าอีกแล้วเว้ยได้แล้ว
ตรงเป้าเป๊ะๆเห็นตัวเป้าเป๊ะๆบอกเลยตรงเป้าเป๊ะๆเลยอ่ะ
นี่มันถึงเล่นยากนะฮะ
อีกเลยมันแก่ง่ายนะมันไม่ได้เก่ง
นี่นะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยโฟกัสมานี่โฟกัสมานี่โฟกัสมานี่นี่โฟกัสมานี่
เรา อะไร นี่นะครับติดตันเรียกผมนะครับ เขาเรียกมันทำอะไรก็ไม่รู้ครับ อะไรไปเทปเหรอ
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of
ไม่ฟังอะไรไก่
ไม่ฟังเลย
innovation here at the Playtime Co.
อุ้ยฟักทองนะครับฟักทอง
Toy Factory. Seeing this, then you're trespassing.
เขาพูดอะไรวะ
Play this.
มาแล้ว
ไอ้ที่มัน
ว้าววิ่งเลย แต่ติไปไหน อาชีวะซิตี้ ฮักกีวะเจ็ดซี จัง ว้าวเพลงจบยังวะ อ้าว
ยาก
แล้วใจกูแชร์มาแล้ว เปิด
นี่แปลกๆ
ประตู ลิตันเอาลิตันหายไปไหนวะ อ๋อไปนู่นแล้ว
เป็นไหนต่อ
เปิดไฟย่างไก่
ก็ เปิดไงวะเปิดไม่เป็นวะ ผิดพลาดว่ะ
ทำอย่างนี้นะ จิ้งจอง
ผมก็ทำตามโฟกัสนะครับมันเป็นมากมันเล่นเป็น
จิ้งจอง
อะไรวะน่ะ
เราเป็นแม่นาคนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ไปไหนต่อ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งยาวเกิน เอาใหม่ทำใหม่ไอ้หัวไอ้ลิตันบัง เอ้ยซันจิเอ้ย กัดทำไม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 
เรื่องความสุขและความสนุก
นี่ครับทำไมนี่ครับ เนอะ
แล้วไงต่อโฟกัส
อ้าว อ๋อ ลิตันเองทำได้ยัง
แล้วไงต่อ ฮะ
เองทำได้แล้วอ่ะ
รู้
รอแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้ แล้วไงต่อวะ
เขียน
ไม่โอเคค่ะ
วิติด ท่านผู้ชมนะครับมันยุ่งยากมากเลยครับผมต้องลำบากเพื่อหากิน
ผมโซ่อาหาร ไงต่อ
ได้วะ ได้แหละ
วะ เป็นไงต่อ
ป๊อปปี้หาย
ต่อ
ร้อย
ก็ได้แล้วดีกว่าแล้วกุญแจนี่ทำอะไรกัน
ฮะ
ก็ได้แล้วมีมาทำ
ก็กุญแจปลดล็อกประตูแล้วเนี่ยแต่จริงหาย
เอ๊ะไม่ไหน
รอก่อน เฮ้ยโอ้โหออกมาเกือบออกประตูแล้ว
ควรแล้วล่ะให้มันออกนอกไปเลย
เข้ากรงเลย ไม่ให้จ่ายชิบเลย
ว้า
นี่นะครับ อุ้ยประตูที่5แล้วลิตันไปไหนรอดไหว
ไม่รอ เล่นคอมแล้วกูตึงเล่น
ทำตัวแบบเนี้ย
ไอแพดแล้วกูไม่ตึง
ไอ้ลิตันมันหยิ่งจังวะ โอ้โห เรียบร้อย
ครบ3อันละ4อันละ
อาชิวิชิบี ฮักกิวักกิอาจิปิอิอปิเปอปอ
มีตรงนั้นไม่อ่อนเนาะมีใช้นี่มาวะเนาะมันที่จะใช้มือสีฟ้าไอ้น่ะอยู่ข้างบนใช่ปะไอ้มือสีฟ้าดึงลงมาก็จบแล้วปะเนาะ
เออเกมมันทำให้ยุ่งยาก
แล้วมันได้หามันต้องหาใช้นี่ทำไมวะ
เราจะมีมือสีฟ้าไว้ทำไมวะ
หา
ต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์
เออ
นะท่านผู้ชม
ต้องรับสู่ไอแลนด์
มันใช้ยุ่งยาก แป๊บ
กี
อุ้ยออกได้ไง ตันจี
เอ๊ะคนเดียววะ
นะ ไม่ต้องออกแล้ว ยาถูกให้หน่อย
เอ๊ะ คนดี
ว้าว
อ๋อ แต่ก็ไม่บอกกูเนาะ ต้องการรู้ก่อนี
สวัสด ฉันชื่อจิมมี่ฉันจะมา
ดีวะ
เล่นโพลี่เพชา โอ้ไอลิตันอะนิสัยแบบเนี้ยไม่รอเลย
เอาคนจริงอ่ะเล่นคนจริงเนี่ย
โอ้ได้แค่ในคอมหมอ
ไอแผ่นนี่ยังดาววันดาวมืดอ่ะ
ที่ iPad เล่นทุกอย่างกากไปหมด
ไอ้กันดีกว่า ดูตอกได้ตอกได้ แต่ในเขาก็ดูตอกได้เปล่าวะ
ในคอมดู TikTok ได้อยู่แล้วไม่เคยดูไม่เคยเห็นหรอ
เคยดูแล้วดูหลายรอบด้วย
ไม่ไหวว่ะ
มา เออ อย่างเงี้ยต่อยนะ แต่มันแปลกๆนะของการ
อะไร
เวลาดึงไฟเนี่ย นี่มากเลยอะ เรียบร้อย
อะไรนักหนาเนี่ยไอ้มือ
เออใช่
เออ ไหลไปเลย
ก่อน
นี่นะครับมีคุณลิตันยืนแอคอยู่นะครับ โอ้ว้าว
ไม่ดึงมาวะ
คือ
ไอ้ห่า ตัวไม่ดึงมา
โอ้โหเกือบตกเกือบตก
ลืมไปยังไม่ได้เปิดไฟดีกว่าลืมไป
เหมือนรีบอะ
อยากตีฮักกี้ไงอยากตีฮักกี้แล้ว
อยากเจอเพื่อนรักเหรอ
อยากกดดังปักปักปัก ไปอยู่ข้างบนหัว
อุ้ยเราจะกระโดดลงไปเลยนะครับ
โอ้ขาหักตายเหรอ
ไม่ตายหรอ ปัด
นี่อุ้ยมือโคตรไกลบอกเลยมือหนีโคตรไกลอ่ะเลยมือโคตรดี
มาแล้ว
แบบ
ว้าว อีมือ เอ้ย
ทำได้เปล่า เคยเห็นฮักกี้ที่ทำนะ ที่ของคนอ่ะ
ไม่ได้ เพราะนี่คือ Roblox Roblox ทำได้ทุกอย่างเลย ว้าวมาแล้ว ไฟปูนปูน ไหนไหนไหน ต้องเดินไปไกลกว่านี้โอ้โหย นะครับท่านผู้ชมครับ แม้หุ่นยนต์จะไม่เสร็จแต่ผมก็จะไป นี่
ไปแล้ว
อ้าวฮักกี้หาย
หาย
อยู่ ตัวเกมเขาลืมใส่ฮักกี้ตอนวิ่งไล่
แล้วจะทำจบดีวะ
เออ
ออกตรงไหน
เรายังไม่ออกอ่ะ มาเล่นตานี้กัน จะต้องถ่ายคลิปให้เสร็จว่ะ ท่านผู้ชมจะได้ดูถึงแม้จะไม่มีคนดูก็ตามฮ่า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 
เฮ้ย
อุ้ยประตูปิด เร็วๆครับคุณนายจ๋า ฮักขี่วักกี่มันตามติดผม
เล่น
ตอนนี้ฮักกี่วักกี่มันเดินเลยผมไปแล้วนะ
กันแบบรอ แล้วมึงพยายามไปเขาเลยก็เขาก็ทิ้ง
ใครเล่นคำคมอะไรวะ
เขาคงวัดตัวเก่งในบัตรตุก
คำคมบัตรตูดจริงๆในบัตรตูด <laughs> อะไรวะ
เขาบัตรคงบัตรตุดไงเกงในก็บัตรตูดอ่ะ เพราะของกางเกงในมันคมมากเลยนะเลยแบบคมจริงๆอะ
เคยโดนแต่มีดบาดตูด
ร้านขอคำคมเลยที่แบบขอแบบคำคมเลยแบบคมคมคมมากมากมากเลยคมคมคมมากเลยคมมาก คมมาก ก็มีไงคม
มีข้อความเต็มเลยเป็นตัวเบต้าเหรอ
กาเสร็จยังเนี่ย
จุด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 
กาเสร็จยัง
ฮะ
เล่นจบตรงไหนแต่เล่นจบยัง
จบแล้ว ปกติมันต้องเข้าประตูไอ้ตรงหนองไม้ทำไมอันนี้มันไม่ให้เข้าอ่ะ
เร็วดิ เขาจะจบแบบไม่ happy ไง มันจบแบบ
Happy Ending ป๊อปปี้ไม่มาไล่
happy ไง มันไม่จบ มันไม่ได้จบแบบนี้น่ะแบบไม่ happy อ่ะเพราะว่ามันจะจบแบบสยอง
แฮป อันนี้ happy นะเพราะว่า
โอ้ยไม่เจอ happy ไง
ไอ้นี่ฮักกี้มันไม่มาไล่ มันแค่วิ่งผ่าน <laughs> แต่ตัวแอนิเมชันเขาทำโคตรดีอ่ะ สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ